สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ครูตั๊กจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ วันนี้ครูตั๊กจะพาเด็กๆมาทดลองวิทยาศาสตร์อะไรนะ เป็นการทดลองที่มีหาอุปกรณ์ภายในบ้านง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาหาอุปกรณ์และก็ทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราวันนี้เด็กๆหาได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ สิ่งแรกคือน้ำเปล่าค่ะ สองก็จะเป็นแก้วน้ำที่มีรูปทรง สองแก้วที่เหมือนกันนะคะ สามก็จะเป็นเกลือค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเกลือมีรสชาติเป็นยังไง มีรสเค็มนั่นเองค่ะ จากนั้น ต่อไปก็จะเป็นไข่ค่ะ ไข่นี้ก็จะเป็นไข่ดิบนะคะ เด็กๆเด็กๆหาให้ได้ง่ายๆที่บ้านค่ะ ต่อไปก็จะเป็นช้อน ถ้าเด็กไม่มีช้อน เด็กๆก็หาช้อนแกงที่บ้านได้ค่ะ ใช้ได้ช้อนแกงที่บ้าน วันนี้ อุปกรณ์ของเรามีแค่นี้ค่ะ เราไปทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การทดลองของครูตั๊กวันนี้ น้ำจืดน้ำเค็ม เราจะทดลองยังไงดีนะ อันดับแรก ให้เด็กๆเทน้ำเปล่าค่ะ ลงไปในแก้วทั้งสองใบให้เท่าๆกันนะคะเด็กๆ ประมาณครึ่งแก้วค่ะ ให้เท่าๆกันนะคะ ครึ่งแก้วพอค่ะ จากนั้น เด็กๆสังเกตดูซิแก้วใบที่หนึ่งกับใบที่สองเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันแล้ว อันดับที่สองครูตั๊กจะใช้ช้อนนะคะ แก้วแรกใส่เกลือลงไปค่ะ ประมาณ 5 ช้อน เรามานับไปเป็นพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เมื่อเด็กๆใส่เกลือลงไปบนแก้วที่หนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นเด็กๆใช้ช้อนค่ะ คนเกลือให้ละลายไปกับน้ำ ก็จะทำการคนเกลือให้ละลายไปกับน้ำนะคะ คนเลยค่ะ ละลายหรือยังเอ่ย เด็กๆลองสังเกตดูสิ เมื่อเกลือละลายไปกับน้ำแล้ว จากนั้น เราจะทำการทดลองโดยการนำไข่สองฟองค่ะ ใส่ลงไปในแก้ว เรามาทดลองไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำการนำไข่ใส่ลงไปในแก้วนะคะ พร้อมๆกันค่ะ อุ๊ย เด็กๆลองสังเกตดูซิว่า แก้วใบที่หนึ่งกับใบที่สองเหมือนกันไหมแก้วใบที่หนึ่งเป็นยังไงคะเด็ก ไข่มันเป็นยังไงคะ ลอยตัวใช่ไหมคะ แล้วแก้วใบที่สองล่ะคะ ไข่จมนั่นเอง เอ๊ะทำไมอะทำไมไข่ถึงลอย แล้วแก้วหนึ่งใบทำไมไข่ถึงจม เพราะอะไรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ เพราะเกลือทำให้เมื่อไปผสมกับน้ำทำให้เกิดความหนาแน่น และทำให้ไข่ลอยตัวขึ้นมาเหนือน้ำนั่นเองค่ะ เกลือผสมกับน้ำทำให้เกิดความหนาแน่นนั่นเอง การทดลองของครูตั๊กวันนี้จบเพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยววันหลังครูตั๊กจะมีการทดลองสนุกๆมาให้เด็กๆทดลองใหม่นะคะ วันนี้เราพบกันแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ต่อมาเรามาทำบันทึกผลหลังการทดลองกันนะคะ ในใบบันทึก คุณครูจะมีช่องให้เด็กๆ2ช่อง ช่องแรกคือน้ำจืด ช่องที่2คือน้ำเค็ม ให้เด็กๆวาดภาพไข่ที่อยู่ในลักษณะของน้ำจืด มันมีลักษณะอย่างไรคะ ให้วาดลงไปนะคะ และในน้ำเค็มไข่มีลักษณะอย่างไรให้เด็กๆวาดลงไป เมื่อวาดรูปเสร็จแล้วให้เด็กระบายสีให้สวยงามค่ะ